มันมีงูอยู่ตัวหนึ่ง มันเลื้อยไปหากินอยู่นำกองไม้ของคนเลื่อยไม้ พอแต่เลื่อยไปนี่ มันไปเห็นเลื่อยที่วางอยู่กลางดิน งูก็บ่สนเด้ มันก็เลื้อยตัวมันนี่ผ่านเลื่อยไป จนว่าเฮ็ดให้ตัวมันนี่มีแผลเหวอะหวะ ย้อนคมเลื่อย งูตัวนั้นนี่พอจะถืกคมเลื่อยบาดนี่ สูนเด้ คิดว่าเลื่อยนี่ต้องเป็นศัตรู พยายามทำลายเจ้าของ บาดที่นี่งูก็ฉกกัดใบเลื่อยซั้นแหล้ว ชึกชึกอยู่ ผลปรากฏว่าก็เฮ็ดให้ปากมันนี่เหวอะหวะด้วยแผล งูตัวนั้นก็แฮ่งสูนละบาดที่นี่ มาบังอาจเฮ็ดให้กูเป็นแผล มันก็เลยใช้พละกำลังของมันที่มี เอาตัวมันนี่รัดกับเลื่อย จนว่าแน่น ด้วยความคมของเลื่อย มันก็เฮ็ดให้งูตัวนั้นนี่ขาดเป็นสองท่อน ตายอย่างอเนจอนาถ เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่า ถ้าเฮาขาดสติ หรือว่าบ่ยับยั้งสติของเจ้าของนี่ มันก็สินำพาความตายมาสู่ตัวเฮาได้ คติธรรมมื้อนี้ก็ขอเจริญพร